โดนผีเข้าทั้งที่ใส่พระวันนี้เราเคลียร์แน่นอนคุณผู้ชมเราจะคุยว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ชมใน
อ่ะ
EP ที่เราไปถ่ายที่อ่างทอง ที่แบบว่าโอ้โหคนผีเข้าจำได้ไหม
สงสัยไหมโอ้โหพระเต็มคอของปลอมหรือเปล่า
ที่แบบพี่ตู่ที่เป็นเจ้าของหนังสือพิมพ์เองอะที่เข้าอยู่ เยอะ
แล้วปกติเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยนะ ไม่เชื่อนะ
ตอนเหตุการณ์สดๆคุณผู้ชมคือผมอะ อยู่คือใครเจอต่อหน้าแบบนี้ ไม่สนใจหรอกว่าเขาจะห้อยไม่ห้อยอะไร
ค่ะ
แก้ปัญหาเฉพาะหน้าก่อนเพราะว่าอยู่ๆเขาถูกหามแล้วเข้าไปนั่งที่เตียงสี่เสา
ครับ
แต่ผมได้ดูตอนที่คุณผู้ชมรอบพรีเมียร์ก็นั่งดู ใส่พระอยู่ผีเข้าได้ยังไง บ้าไปแล้วใส่พระอยู่ผีเข้าได้ยังไงเหมือนเขาฟลัดข้อมูลใส่พระอยู่ผีผมก็สะกดจิตทั้งคืนใส่พระอยู่ผีเข้าได้ยังไง มันเป็นไปได้ยังไงเลยนี่เรารู้มาคือผีต้องกลัวพระ
ผีไม่ได้กลัวพระแต่ผีท่านเกรงใจพระเกรงใจบารมีพุทธคุณของพระพุทธ
อ้าว
พุทธเจ้า
รูปบารมีของพระพุทธเจ้า บารมีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนั้นผีไม่ได้กลัวพระ
อืม
แต่ผีท่านเกรงใจในบารมีเรนเคยเจอวิญญาณเรนถามเขาคำนึงว่ากลัวผีกลัวพระหรือเปล่าคะบอกฉันไม่ได้กลัวพระแต่ฉันเกรงใจบารมีท่านเวลาเราเป็นมนุษย์เนี่ยเราเจอพระมาเราก็ต้องหยุดไหว้กราบท่านคานเข่าเข้าไปกราบท่านอยู่แล้วถูกไหมคะ
อ๋อ ครับ
ดังนั้นเรามีความเกรงใจท่านตั้งแต่กำเนิดอยู่แล้วผีก็เคยเป็นคนคนก็เคยเป็นผี
ครับ
อืม
นะคะแต่ว่าในเคสของพี่ตู่นะ
อืม
เกิดจากเจ้ากรรมนายเวรค่ะแล้ววันนั้นน่ะเราได้ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางช่วยเปิดว่าต้องการมีอะไรอยากจะให้สื่อสารขอให้มาประสิทธินะคะหรือมาสื่อสารกับคนที่มีบุญสัมพันธ์หรือมีกรรมสัมพันธ์ร่วมกับท่านในวันนั้น
อ๋อ รวมถึงพี่ตู่เองอ่ะเขาบอกเองด้วย ใช่ไหมเขาเป็นคนบอกเองว่าถ้ามีอะไรให้มาบอกเขาเลย
ค่ะ
ให้มา
โอ้วันงานวันนั้นใช่ไหม
ใช่เขาว่าเป็นคนไหว้
วันที่บันทึกเทป
อ่ะก็ต้องพูดตามนั้น เขาก็ให้มาสื่อสารให้มาตรงนี้เหมือนยินยอมพร้อมใจอ่ะ
แสดง ครับ แยกเป็นสองประเด็นนะคุณผู้ชม เอาเรื่องพี่ตู่ให้เคลียร์ก่อนก็คือพี่ตู่เพราะเป็นคนที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรแสดงว่า อย่างนี้ใครที่เป็นเจ้ากรรมนายเวรต่อให้เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังไงอะไรยังไงก็แล้วแต่ก็ เราหนีไม่พ้นกฎแห่งกรรม
ถูกต้องเรนขนาดเรนเป็นครูบาอาจารย์เรนก็ยังโดนเจ้ากรรมนายเวร
โห พี่เข้าใจดี
กระทำให้เจอเหมือนกันเลย
พี่เข้าใจเจ้ากรรมนายเวร ใช้ได้ของเลนนะใช้ได้ <laughs> ใช่ป่ะแล้วอย่างเงี้ย มันมีอาการลดทอนไหมอันนี้ถามไว้ก่อนนะแต่ส่วนเรื่องผีเกรงใจพระเหมือนกับเราที่อาจารย์เรนพูดคือเวลาเราจะเข้าวัด การกระทำของเราก็มี เขาเรียกว่ามีการประพฤติปฏิบัติตนแบบใหม่เหมือนแบบนั้นเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ดังนั้นถ้าบอกว่าผีกลัวพระผีไม่ได้กลัวพระแต่ท่านเกรงใจในบารมีเกรงใจในพุทธคุณเกรงใจในอำนาจบารมีของพระพุทธเจ้าพระพุทธองค์หรือครูบาอาจารย์หลายๆท่านที่เป็นอริยสงฆ์หรือ เป็นตัวแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ด้วยวันนั้นนะคะพี่ตู่เนี่ยเขาอยากลองเหมือนคล้ายๆกับแบบ จะพูดยังไงดีอะพี่
เขาก็ไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่
ลองของ ลองของ
ใช่ก็แบบเหมือนอยากลองพวกเราว่าพวกเราเป็นยังไงจริงหรออะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ไหม อืม
แล้วบวกกับเจ้าที่เจ้าทางหรือว่าเจ้ากรรมนายเวรของพี่ตู่เขาก็ต้องการอยากจะสื่อสารโดยตรงอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
เพราะพี่ตู่เขาเป็นคนดวงแข็ง
อ่า
เออ ไม่ใช่แค่ห้อยพระคุณผู้ชมพี่ตู่สักเต็มตัว
ค่ะ
และสภาพเราเจอ โหผมเห็นใกล้ๆอ่ะจะเห็นว่าเราแทบจะไม่ได้สวัสดีสวัสดีครับคุณผู้ชม EP นี้เป็นยังไงไม่มีเลยสดเลยเขาเรียกมาเข้ามาเข้ามาก็จะมีคนพูดเนินๆหน่อยเขาอยู่อ่างทองน่ารักอ่ะสำเนียงคนอ่างทองมาเข้ามาเลยแล้วก็หิ้วแล้วก็น้ำหูน้ำตาไหลอ่ะผมเห็นอยู่หน้าเอาจริง ผมก็ไม่ได้ มีอะไรแต่ผมคิดว่าคุยกันได้ก็คือต้องการอะไรไหวไหมเกิดอะไรขึ้น เวลาเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ปฏิพฤติปฏิบัติตนยังไงดีอาจารย์เรน
ตั้งสติก่อนอันดับแรก พอตั้งสติปุ๊บก็ภาวนาพุทโธ นะคะแล้วก็นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์แผ่เมตตาจิตว่าด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมใดเนี่ยที่เราได้เคยล่วงเกินต่อท่าน
ครับ
ไม่ว่าจะกี่ชาติกี่ภพจำได้ก็ดีจำไม่ได้ก็ดีเราขออโหสิกรรมนะเจ้าคะ
ครับ
เราขอยกบุญให้เจ้ากรรมนายเวรมีทั้งที่เกิดแล้วที่เป็นมนุษย์ เป็นสัตว์นะคะและยังไม่เกิดค่ะ ยังมีเจ้ากรรมนายเวรที่ยังไม่ได้เกิดอีกมากเช่นเดียวกันที่ยังติดค้างอยู่ในหลายภพหลายภูมิด้วยที่เขาต้องการจะมาทวงหนี้เราคืนดังนั้นในจุดตรงนี้เราไม่ว่าเราจะไปที่ใดก็ตามไม่ว่าจะเป็น ไปที่วัดไปที่สถานที่เกี่ยวเรื่องของการสร้างบุญสร้างบารมีไปหล่อพระไปสร้างพระสร้างวัด เราจงตั้งจิตอธิษฐานขอขมาทุกครั้ง
ครับ
ดังนั้นการที่เราได้มีการตั้งจิตอธิษฐานการขอขมาเช่นนี้จะทำให้เรานะคะได้มีการใช้หนี้เจ้ากรรมนายเวร ได้ไวขึ้น
อืม
ค่ะ
เมื่อกี้ที่อาจารย์เรนพูดที่บอกว่าตั้งสติภาวนาพุทโธในใจอันนี้คือกรณีที่เหมือนมีอะไรมาแฝงเรา
ทั้งที่มีอะไรแฝงเราและที่มีความรู้สึกแปลกๆ
อ่ะโอเคหมายถึงตัวเราสัมผัสแต่ถ้าเกิดเจอตรงหน้าเนี่ยอยู่ๆวันหนึ่งอาจารย์เจมส์เนี่ยเจ้าพ่อมีดหมอเนี่ย แล้วอยู่ๆอาการมัน เนี่ยพี่ควรทำไงเลยนี่คนที่เจอสมมติญาติคนที่เรารักเพื่อนเราเจอแบบนี้ทำไง
ปล่อยให้เขารับกรรมไปหรือยังไงดี
แล้วแต่นะ <laughs> ช่วยสิทำยังไงดี
คือบางอย่างบางทีเราก็ไม่ได้สามารถช่วยได้ทุกเรื่องนะพี่
ถูกต้อง
เราควรทำยังไงอะตัวเราเองอะอยู่ตรงหน้าอย่างเงี้ย
คือพี่ต้องไม่ตกใจ
เหมือนคนหายใจไม่ออกเราต้อง CPR นึกออกปะปฐมพยาบาลแต่เนี้ยปฐมพยาผีอย่างเงี้ยไม่นึกไม่ออกอ่ะ
คือเราต้องไม่ตกใจก่อน ใช่ไหมคะเราเป็นคนนะพุทโธไปเรื่อยๆนะ เพราะคนที่ผีเข้าหรือคนที่มีวิญญาณแฝงเนี่ยครึ่งหนึ่งเขาจะรู้ตัวอีกครึ่งหนึ่งเขาก็จะไม่รู้ตัว
อืม
ผีฟังภาษามนุษย์รู้เรื่องใช่ไหม
รู้เรื่องก็ผีก็เคยเป็นคนคนก็เคยเป็นผี
ก็คือคุยกับเขาได้ถูกไหม
คุยได้เพราะในวันนั้นเขาก็นอกจากอาจจะเป็นผีคนละเชื้อชาติเนี้ย
อ๋อ
ถ้าเขายังใช้ภาษามนุษย์อยู่
ครับ
อาจจะเป็นอีกภาษาหนึ่งของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือดิวได้บอกทั้งเพื่อนบอกทั้งผี ว่าต้องการอะไรอันนี้คือหมายถึงว่ากรณีที่เกิดเจอเหตุการณ์เฉพาะหน้านะครับ เมื่อกี้มีคนถามเข้ามาดีมากเขาบอกว่าโอปาติกะเมื่อกี้คือผีเนาะโอปาติกะสัมภเวสีกลัวพระไหม
ใช้คำว่าไม่ได้กลัวพระแต่ใช้คำว่าเขาเหล่านั้นหรือท่านเหล่านั้นเกรงใจพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อารมณ์
เกรงใจบารมีของพระพุทธเจ้าค่ะ
ถามจริงอารมณ์เกรงใจนี่เป็นยังไง
ก็เหมือนที่เราเวลาเราเจอพระสมมุติเราทะเลาะกันอยู่นี่ปุ๊บหลวงพ่อเดินมาพี่จะทำยังไงต่อ
แต่เอางี้อ่ะ เรนนี่พูดแบบนี้แต่ผมพูดแบบกรณีเราห้อยพระองค์นี้แค่เนี้ย จะเกรงใจไงไม่ทันเห็นด้วยซ้ำไปอ่ะ
องค์แค่ไหนก็ตามถ้าอยู่ในร่างกายเราอยู่เดี๋ยวเราห้อยอยู่อย่างนี้ถูกไหมคะ
ครับ
เราห้อยอยู่แล้วเราตั้งจิตอธิษฐานถึงสวดมนต์อยู่ตลอดเวลาองค์เล็กๆแค่นี้ก็มีพลังบารมีรังสีออกมา9ชั้นได้เหมือนกัน
โอ้แสดงว่า
ไม่ ได้เกี่ยวกับขนาด
เกี่ยวกับว่าเราประพฤติปฏิบัติตนอย่างไร
ใช
เอาทั้งนั้นพี่ถามงี้ได้ไหมเรนว่าพระต่อให้ดีแค่ไหนถ้าเราไม่ประพฤติปฏิบัติ
่ ท่านก็มัวหมองลง
เสื่อมลง ท่านอนุภาพท่านพิธีดีแค่ไหนก็เล็กลง
เหลือแค่นี้
อนุภาพท่านก็น้อยลงแต่พระต่อให้เป็นเหมือนหลวงปู่ทวดอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมพี่ไม่ต้องมีพิธีปลุกเสกก็ศักดิ์สิทธิ์แต่ยิ่งเราไปปฏิบัติด้วยอะไรต่างๆด้วยสวดมนต์ภาวนาคาถาประพฤติในศีลในธรรมรักษาศีล อิทธิฤทธิอนุภาพท่านก็จะยิ่งใหญ่
ใช่ค่ะแต่ว่าทั้งหมดทั้งปวงนะคะสิ่งที่ไม่ว่าจะโอปติกะสัมภเวสี
ครับ
หรือแม้กระทั่งรวมไปถึงผู้มีฤทธิ์ทั้งหลายเนี่ยจะเกรงใจที่สุดก็คือเกรงใจคนดี ถ้าเรารู้จักการสวดมนต์ไหว้พระเรารู้จักการถือศีลภาวนาศีลห้าครบคิดดีพูดดีปฏิบัติดี
อ๋อ
นะคะกายสังขารเราก็จะมีความดีในการไปยกบุญให้เขาเขาก็จะได้เยอะมาก
เขาจะเห็นไงมันมีออร่าอยู่ว่าเอ้ยคน่นี้
เขาจะเห็นใช
จะเห็นแบบไหนเกรงใจแบบ
คือในสายตาของในจิตของอุปติกะในจิตของผู้มีฤทธิ์ในจิตของสัมภเวสีตรงเนี้ยเขาจะมองเห็นเรามีแสงออกมาจากการสวดมนต์เอ่ยจากการคิดดีเอ่ยจากการพูดดีเอ่ยจากการ
คนดีอ่ะ
มีจิตที่ดีอ่ะมันเหมือนเป็นจิตแก้วประภัสสรที่อยู่ด้านในจิตของเราจะมีแสงพลังส่องออกมาทำให้สิ่งเหล่านี้เขารู้ว่าเรามีจิตเมตตาเขาก็อยากจะมาอยู่ใกล้เรามาขอความช่วยเหลือจากเราได้เดียวเช่นเดียวกัน
เหมือนที่หลวงตาม้าเล่าให้ฟังใช่ไหมครับว่าเวลาบ้านไหนสวดมนต์บ่อยๆขณะที่สวดบ้านนั้นก็จะสว่างเอง
ใช่ค่ะบ้านจะสว่างเองจริงๆ
โอ้